สวัสดีค่ะทุกๆท่าน สบายดีกันทุกคนหรือคะ วันนี้วรรณาขอย้อนหลังไปยังวันของมารดาหรือวันของแม่อยู่ที่สหรัฐอเมริกานะจ๊ะ อยู่ที่เมืองนอกนี้ วันแม่หรือวันมารดานี้คือเป็นวันที่พิเศษสำหรับลูกๆทุกๆคน สำหรับวรรณาเองก็ไม่ยกเว้นนะคะ วรรณามีลูกในไส้นี้หกคน และลูกบุญธรรมนี้อีกหนึ่งคน ฉะนั้นรวมทั้งหมดแล้วมีลูกเจ็ดคน ฉะนั้นทุกๆวันแม่นี้ ลูกๆเขาจะพาฉันนี้ไปทานข้าว ไปเดินเล่น หรือก็พากันไปพักร้อนนะคะ แต่วันนี้พิเศษสุด เพราะว่าเราทั้งสามคนนี้ต่างก็เป็นแม่ ตัวฉันเองก็เป็นแม่ของลูกหก แล้วแม่ของฉันเองอายุ แปดสิบสาม ปีแล้ว ก็เป็นแม่ของลูกหก แล้วก็ลูกคนที่สามนี้ก็เป็นแม่ของลูกสามคนที่ลูกเป็นบุญธรรมคนหนึ่งก็เลยเป็นสามคน ฉะนั้นวันนี้เราทั้งสามคนก็ได้มาฉลองโดยมาที่ร้านอาหารทะเลกันนะคะที่นี่ เพราะว่าอาหารทะเลชนิดนี้มันเป็นของโปรดของคุณแม่ แล้วก็ลูกสาวด้วย ฉะนั้นเราก็เลยพากันมาทานอาหารอยู่ที่ร้านอาหารนี้ ชื่อว่า Captain Louis ร้านอาหารนี้รสชาติเขาดี เพราะว่าไม่ใช่เป็นอาหารของอเมริกา มันเป็นอาหารของพวกเอเชียนี้ เขาทำถูกใจเรานะคะ รสชาติค่อนข้างจะจะแรง แล้วก็เข้มด้วย แล้วก็เขาทำตามใจของลูกค้านะคะ นอกจากนั้นเมนูของเขานี้มีหลายชนิดนะคะ ให้เราเลือกมากมายหลายรสชาติเลย ที่นี้จำกัดแต่อาหารทะเลเท่านั้นนะคะ ถ้าคุณชอบอาหารทะเลแล้วเชิญค่ะ อยู่ที่ลาสเวกัสนะคะ ร้านอาหารนี้สะอาด บริการดี ผู้บริการก็ใจดี แล้วก็รับแขกดีด้วย บรรยากาศที่นี่ร่มรื่นแล้วก็สวยสะอาดด้วย ก็เลยพอเพียงที่จะพาแม่มาทานอาหารที่นี่ เพราะว่ามันเป็นวันพิเศษของท่าน ฉะนั้นร้านอาหารสวยๆ ไม่หรูแต่สวยๆ สะอาด แล้วก็อาหารดี ลูกสาวเขาสั่งของโปรดของเขา คือ ลูกของหอยนางรมดิบนะคะ แม่ท่านก็ชอบเหมือนกัน วันนาไม่ค่อยชอบก็เลยลองแค่ตัวเดียว วันนาไม่ชอบอาหารดิบนะคะ โดยเฉพาะหอยหอยปูปูนี้ วันนาไม่ค่อยไม่ค่อยต้อนรับเลย เพราะว่ามันทำให้มีอาการ แพ้ภูมิอาหารนะคะ วันนานี้แพ้ภูมิอาหารหลายชนิด ฉะนั้นถ้าไม่ระวังแล้วจะทำให้แพ้ภูมิที่อันตรายนะคะ จะทำให้บวมหน้าบวมตาบวมปากคัน แล้วก็ บางครั้งนี้ก็ บางรายนี้ก็ถึงเสียชีวิตได้นะคะ ฉะนั้นเมื่อทานอาหารทุกอย่างนี้วรรณาต้องระมัดระวัง ดูรายการอาหารที่วรรณาแพ้ภูมิ ถ้าไม่ระวังแล้วก็ จะเจ็บตัวนะคะ มันจะคันมันจะบวมเป็นอาทิตย์ จนว่าเรานี้ไม่อยากจะทานอะไรอีกแล้ว แต่โดยเฉพาะอาหารทะเลนี้ก็มีบางส่วนที่จะทำให้มีอาการแพ้ภูมิสูง เพราะว่ามันมีชาติไอโอดีนเยอะนะคะ แต่บางครั้งก็อดไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นอาหารอร่อย เป็นอาหารของชอบ วรรณาก็เลยต้องลองบ้าง แล้วก็ต้องทานยาบรรเทาเพื่อไม่ให้มันมีอาการ แพ้สูง ที่นี่นะคะ เขาไม่ใช้จานไม่ใช้ถาดอะไรทั้งนั้นเลย เขาจำกัดใส่ถุงอย่างเดียว มาแล้วค่ะ เมนคอร์สมื้อนี้ มาตั้งสองถุงน่ะ ลูกเขาชอบที่จะให้พวกเรานี้มีโอกาสที่ได้ทานอาหารดีๆ รสอร่อย แล้วก็ไม่จำกัด ฉะนั้น ในถุงนี้ มีหอยอยู่หลายอย่าง มีหอยกาบหอยอยู่หลายอย่าง มีปูหิมะ มี มีกุ้ง มีกุ้งนา มีไข่ มีมันฝรั่ง มีข้าวโพดบนฝัก ฉะนั้นมันมีอยู่หลายอย่างนะปนกันไปหมดในเครื่องเทศที่เผ็ด หอมอร่อย รสชาติดี รสชาติเข้ม แล้วก็อย่าบอกใครเลยนะ ดีที่สุดเลย ชิ้นนี้นะคะ มันเป็น มันเป็นปูทะเล เขาเรียกว่า snow crab หรือก็ปูหิมะ ปูปูหิมะนี้เป็น เป็นปูชนิดที่มีขายาว แล้วก็เนื้อส่วนมากก็อยู่ที่ขาของมันนะคะ ลูกสาวคนนี้นะคะ เขาชำนาญข้างแกะเนื้อปูเนื้อ เนื้อปลาชนิดนี้นะคะ ฉะนั้นวรรณาก็เลยปล่อยให้เขานี้ แคะเนื้อปูให้ทานวันนี้เลย โดยเฉพาะคุณแม่นะคะ อาหารทะเลเป็นของโปรดของท่าน ถึงแม้ว่ารสอาหารค่อนข้างเข้มสำหรับท่านหน่อยหนึ่ง แต่ท่านก็พยายามทานให้มากที่สุดเลย โดยมีหลานสาวที่คอยประจบประแจงเอาใจใส่ แล้วก็ให้ท่านทานอาหารดีๆ เพื่อจะได้ให้ท่านมีกำลังแข็งแรง หลานสาวของแม่คนนี้ เขาเป็นคนที่มีจิตใจดี แล้วก็เอื้อเฟื้อด้วย เขานี้รู้ถึงความทุกข์สุขของแม่และคุณยายของเขา เพราะว่ามาตอนเด็กๆนี้คุณยายและคุณตาได้ดูแลรักษาพวกเขาตอนที่วรรณาไปทำงานทุกๆวัน พวกเขาได้อยู่กับยายกับตาของเขาอย่างมีความสุข วรรณามีลูกหกคนนี้ แต่ละคนนี้ กิริยาของเขาผิดกัน แต่ก็ไม่แพ้ที่จะเต็มไปด้วยคุณธรรมความดีของมนุษย์ จิตใจดี เอื้อเฟื้อ รักครอบครัว รักพ่อรักแม่ รักตา รักยาย ถึงแม้ว่าปู่ทั้งสองข้างนี้ไม่มีอยู่แล้ว แต่ก็ไม่แพ้ความเคารพ สำหรับฉันเองนี้คิดว่าฉันมีความสุขมาก เพราะว่ามีลูกดีๆ แล้วได้มีโอกาสอยู่ดูแลคุณแม่ เมื่อตอนพ่อยังมีอายุอยู่ วรรณาก็เป็นคนที่ดูแลท่านเองจนจนถึงเวลาที่ท่านได้จากพวกเราไปประมาณห้าปีที่แล้ว แต่วันนี้ก็เป็นเวรที่วรรณาจะเป็นคนที่ดูแลแม่ แล้วก็มีลูกคนนี้เอาพวกเราทั้งสองคนนี้มาอยู่กับพวกเขา ซื้อบ้านให้อยู่ และให้ความสุขและความอบอุ่นด้วย ฉะนั้นวันแม่นี้เป็นวันที่วรรณามีการเคารพแล้วก็เทิดทูนคุณแม่ พร้อมทั้งลูกๆที่ได้เป็นแม่เหมือนกัน โดยที่พวกเขาได้เติบโตเป็นแม่ ทำให้เขารู้จักความรับผิดชอบกาลเทศะและคารวะผู้ที่มีอายุมีอายุสูงกว่า ลูกๆของวรรณานี้เติบโตมาด้วยการเลี้ยงดูด้วยมือของวรรณาเอง แล้วก็มีพ่อและแม่ผู้ที่ช่วยดูแลอุปถัมภ์ค้ำชู เพราะว่าพ่อของพวกเขานี้ไม่ได้อยู่เลี้ยงดูพวกเขา เราได้แยกทางกันเดินตั้งแต่ลูกยังเด็กๆอยู่ แต่เขาไม่ได้เข้าในการช่วยดูแลเลี้ยงดูลูก ฉะนั้นวรรณาก็เลยต้องได้รับภาระนี้แต่ผู้เดียว โดยมีพ่อและแม่ที่ช่วยดูแลลูกหลานเมื่อตอนที่วรรณานี้ต้องไปรับงาน ฉะนั้นลูกๆถึงมีความรักความเคารพคุณตาและคุณยายของพวกเขาอย่างยิ่ง พวกเขาเติบโตมาก็มีแค่วรรณา ตาและยายและพี่น้องของเขาเท่านั้น ไม่เคยมีพ่อมาร่วมในแสดงในความทุกข์สุข เลี้ยงดูหรืออุปถัมภ์ค้ำชูแต่อย่างใดทั้งสิ้น ฉะนั้นครอบครัวของวรรณานี้มีความอบอุ่น เพราะว่าลูกๆ คุณแม่คุณพ่อของวรรณานี้ เราอยู่ร่วมกัน รักษา รักพิทักษ์ อุปถัมภ์ค้ำชู ซึ่งกันและกันตลอดจนลูกๆของวรรณานี้ ได้ถึงอายุอาวุโส ฉะนั้นเมื่อพวกเขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่หมดแล้ว วรรณาก็ได้ผ่อนคลายในการรับผิดชอบสำหรับพวกเขา มันเป็นเวลาที่วรรณามีความสุข อบอุ่น และก็ภาคภูมิใจในความสำเร็จของพวกเขา หลายปีที่ผ่านมา เมื่อลูกๆเขาเติบโตหมดแล้ว บางคนก็มีธุรกิจส่วนตัว บางคนก็ทำงานเลี้ยงชีพ ฉะนั้นพวกเขาได้อยู่ดีกินดี วรรณาก็ภาคภูมิใจกับพวกเขาด้วย แล้วก็ทำให้วรรณานี้มีความอบอุ่น แล้วก็ภาคภูมิใจในตัวของพวกเขา ฉะนั้นวรรณาก็เลยต้องมีความสุข ทยอยมีความสุขกับพวกเขาด้วย เมื่อตอนที่วรรณายังเด็ก และต้องเลี้ยงดูลูกทั้งหกคนนี้ ภาวะเศรษฐกิจในครอบครัวนี้มัน มันค่อย มันค่อยขาดแคลนเยอะ เพราะว่าไม่มีใครช่วยเลี้ยงดู หรือได้รับการอุปถัมภ์จากราชการ เพราะวรรณาทำงานเลี้ยงลูกตัวเอง ฉะนั้นเราไม่ได้มีอะไรเพียบพร้อมเหมือนกับเรามีทุกวันนี้ ฉะนั้นกว่าจะก้าวมาถึงวันนี้ วรรณาต้องผ่านความทุกข์ยากลำบากเลี้ยงลูกด้วยตัวเองอย่างลำบากอยู่หลายปีนะคะ จะพูดไปแล้วรวบรวมแล้วประมาณ สามสิบสี่ ปี กว่าที่วรรณาจะได้มานั่งและมีความสุขทานอาหารดีๆ ร้านอาหารดีๆ กับลูก ณ เวลานี้วรรณาก็ขอจบแค่นี้ก่อน โอกาสหน้าเราจะได้เจอกันใหม่นะคะ ขออวยพรให้ท่านบรรดาทุกๆท่านให้มีความสุขความอบอุ่นกับครอบครัวและกับลูกๆนะคะ สวัสดีค่ะ